หมกหน่อไม้ไก่ใส่ เออก็ใส่ไก่แหล้วเนาะโอ้จะแม่นหมกหน่อไม้ใส่ไก่สามสิบบาท แล้วก็ ผัดคะน้าที่เราผัดไว้เมื่อเช้านะคะ กินข้าวกันจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ป้านะอานะคะดิฉันมาอีกแล้วค่ะวันนี้นะจะมาเล่าเรื่อง คลิปมันจะมีคลิปหนึ่งของดิฉันนะคะพี่พี่พี่ๆเพื่อนๆอ่าคลิปที่เป็นคลิป short นะที่มีวิวตอนนี้มันปาเข้าไปสี่แสนห้า พรุ่งนี้ก็น่าจะเกือบเกือบห้าแสนนะมันจะมีปัญหาดราม่าที่มีคนเข้ามาด่าดิฉันเยอะแยะมากมายด่าแรงด้วยนะคะประเด็นนะคะไม่ได้อยู่ที่การด่าแรงหรือว่าแช่งชักหักกระดูกอะไรก็แล้วแต่นะคะอันนั้นไม่สำคัญเพราะว่าดิฉันผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายจนไม่สามารถมีอะไรมาโค่นล้มดิฉันได้แล้วนะคะ ประเด็นมันก็คือมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะประมาณ สองพัน กว่านะขอบคุณมากๆเลยการติดตามรับชมให้กำลังใจกันไม่ว่าจะเป็นการติดตามแบบในรูปแบบไหนส่งความคิดเห็นในรูปแบบไหน ดิฉันพร้อมน้อมรับเสมอนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่มาพูดมาคุยนะคะ ส่วนตัวดิฉันเองนะคะก็ยอมรับเสมอมาอยู่แล้วนะคะว่าไม่ได้เป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรทุกคนมีข้อดีข้อเสียมีข้อผิดพลาดนะคะดิฉันใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิต เป็นครูนำทางของตัวเองเสมอนะคะดิฉันก็กินดื่มเที่ยวเป็นเรื่องปกติของดิฉันนี่แหละเพื่อนๆคลิปต่อไปก็อาจจะมีรูปแบบในการดื่มกินของดิฉันบ้างนะคะดิฉันก็กลัวเพื่อนๆจะเบื่อ ดิฉันก็คนธรรมดาคนหนึ่งนะก็มีกินมีปาร์ตี้เหมือนกันนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าจะดีเก็บเงินทำงานมุ่งมั่นอย่างเดียวนะคะถ้าการที่เราทำแบบนั้นนะมันจะทำให้เราเครียดมันจะทำให้เราเก็บเงินไม่ได้นะคะแต่ดิฉันไม่ได้ไปกินไปเที่ยวไปดื่มข้างนอกนะคะดิฉันกินคนเดียว ดื่มคนเดียวอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็ดิฉันก็นอนตื่นมาก็ทำงานนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าสาเหตุให้ฟังว่าทำไมถึงไม่ไปกินเที่ยวกับเพื่อนข้างนอกนะคะดิฉันมีเป้าหมายนะไม่ใช่ไม่มีใครคบนะดิฉันมีเป้าหมายการที่เราออกไปกินไปไปกินไปดื่มกับเพื่อนข้างนอกเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเงินมากเพิ่มขึ้นอย่างวันนี้เราตั้งเป้าว่าเออฉันจะดื่มเบียร์แค่สามขวดนะอยู่บ้านนอนนะพอออกไปข้างนอกเป็นกลุ่มเป็นเซตเป็นก๊วนมันจะเริ่มไม่ใช่ละ มันจะมีค่าใช้จ่ายมหาศาลเพิ่มขึ้นตามมายิ่งเมายิ่งดื่มยิ่งดิ้ง ยิ่งทวีคูณนะคะทุกคนเมื่อก่อนตอนเป็นวัยรุ่นอาจจะกินเที่ยวดื่มกับเพื่อนเฮไหนเฮนั่นถึงไหนถึงกันแต่ตอนเนี้ยมันไม่ใช่แล้วเราอายุมากแล้วเราเราคิดได้แล้วว่า แค่ไหนเราควรจะหยุดแค่ไหนเราควรจะพอนะคะทุกคนดิฉันเลยหลีกเลี่ยงการ ออกไปดื่มไปกินกับเพื่อนและดิฉันก็เป็นคน
กินผักนะคะ
introvert ชอบอยู่บ้านคนเดียวมากกว่านะไม่ชอบสังคมสักเท่าไหร่ นานๆทีเวลาที่เพื่อนเพื่อนเห็นวิดีโอปาร์ตี้ของดิฉันนั่นคือประมาณเดือนละครั้งนะสมัยก่อนอยู่อิหร่าน แต่ตอนนี้อยู่เมืองไทยนะประมาณ ห้าหก เดือนแล้วนะดิฉันไม่ออกไปดื่มไปกินกับเพื่อนข้างนอกดิฉันกินอยู่บ้านคนเดียวร้องคาราโอเกะคนเดียวถึงเวลานอน ตั้งเป้าหมายว่าเงินเสียเท่านี้อย่างวันนี้เสียสามร้อยก็คือสามร้อยไม่มีเกิน เพราะว่าดิฉันนะได้ตั้งเป้าหมายในการเก็บเงินไว้แล้วนะคะทุกคนแต่ดิฉันก็ไม่ได้ซีเรียสกับตัวเอง คือตอนนี้ไม่ได้อยู่นอนที่ห้องเดิมแล้วย้ายห้องแล้วนะคะเพราะว่าหมอนวดมันไม่เยอะ เสร็จแล้วทีนี้ก็เหลือห้องเยอะห้องว่างเยอะก็เลยแยกไปนอนเป็นห้องส่วนตัวนะคะวันหลังจะถ่ายวิดีโอห้องพักห้องนอนให้เพื่อนๆดู ถ่ายตอนดิฉันปาร์ตี้คนเดียวให้เพื่อนๆดูนะว่าบรรยากาศเป็นยังไงเห็นแบบทำกับข้าวเก็บตังค์ทำงานทำกับข้าวเก็บตังค์นะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเอาเหมือนกันดิฉันก็เบื่อตัวเองนะเหมือนกันนะคะก็เลยไม่ค่อยจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูสักเท่าไหร่เพราะว่าบรรยากาศการใช้ชีวิตมันเหมือนเดิมมันซ้ำๆนะคะทุกคน ทำงานทำอาหารเก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีบ้างนะคะอาทิตย์ละครั้งนะดิฉันปาร์ตี้คนเดียวทำงานเลิกงานมาซื้อเบียร์มานั่งกินคนเดียวร้องคาราโอเกะคนเดียวกินเสร็จแล้วก็นอนตื่นมาทำงานนะทุกคน การใช้ชีวิตกับคนหมู่มากในการทำงานนะบอกได้เลยเพื่อนๆปัญหามันเยอะแยะมากมายนะมันไม่ใช่ไม่มีปัญหาลูกคนละพ่อคนละแม่มาอยู่ด้วยกันนะคนละสังคมคนละนิสัยคนละสันดานนะคะพอมาอยู่รวมกันนะคะมันก็จะเกิดความวุ่นวายทะเลาะกันมันมีอยู่แล้วนะคะทุกคนส่วนสำหรับเรื่องคลิปที่ทำออกมานะเพื่อนๆก็สามารถติชมบอกกันมาได้เลยนะคะได้อยากให้ฉันทำแบบไหนทำยังไงสุดท้ายนะคะก็ขอบพระคุณเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะมาเป็นกำลังใจให้กันส่วนคลิปนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดนะดิฉันได้ค่าแรงสามร้อยบาทนะแล้วก็ได้ทิปมาเจ็ดร้อยเป็น หนึ่งพัน จริงๆได้แค่สองร้อยห้าสิบนะแต่ว่าดิฉันมีเงินประกันนะมีประกันเพิ่มก็เลยเป็นสามร้อยนะคะปกติได้ประกันมือวันละสามร้อยบาทนะคะถึงไม่มีงานก็ได้สามร้อยค่ะก็ทำบ้างกินบ้างเก็บบ้างใช้บ้างนะคะมีมากเก็บมากมีน้อยเก็บน้อยบางวันก็ไม่ได้ใช้เลยก็เก็บหมดนะคะ
วันที่สิบแปดนะฮะเราได้อยู่ที่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะ
หกร้อยห้าสิบ หารจากร้านแล้วก็เหลือสามร้อยยี่สิบห้าบาทนะ วันนี้ไม่ได้เงินประกันนะเพราะว่าได้เกินสามร้อยก็จะมีรายได้เท่านี้นะคะ